เหยียบเลยมาถูกจังหวะเลยพี่น้อง เอ้าวัยรุ่นไฟข้าวหลามงวดผ่อน 6,000 บาทตลอดสัญญา เบิ้ลตัดสับระเบิดผ่อน 6 ปีพอ เอาสิครับเครื่อง 3,000 ยีราฟแคะตัวกินน้ำมันเลยพี่น้อง
บ่พอทอด8 ปีไป
บอว่าผ่อนหอด8 ปี เดี๋ยวกันละดราม่าอีกผ่อน8ชั่วโคตร9ชั่วโคตรชิบหาย มึงผ่อนปานนั่นมึงสิซื้อเฮ็ดหยังแต่ผู้ใดซื้อก็ปึกเติบแหละ
8 ปี
มาเอาแม็กซิ่งโอ้โหยางซิ่งอีกต่างหากนะ ลูกค้าเอามาตีเทิร์นกระบะตัดขอบอีกต่างหากพวงมาลัยนาดิโอ้โห ไอ้โชว์โชว์โชว์ตะกี้เหยียบไม่ถูกจังหวะขอใหม่
อีกรอบ
ขอใหม่ขอใหม่
แห้งวะ
อุ้ยสุดจริงคันนี้ผ่อน 6,000 เครื่อง 3,000 กินน้ำมันจัดๆครับผมนะ
น้ำมันเครื่องกินปะ
เอากินทุกอย่างแล้วครับ กินทุกอย่าง เอาดูดิครับห้องเครื่องป๊อดต้องอย่างนี้พี่เสมดู
ยังไง
ลองว้าว สุดสุดสุดเอา 6,000 บาทตลอดสัญญาวัยรุ่นไฟข้าวหลาม เอ้าถูกใจแชร์ไปครับพี่น้อง เสี่ยยะจัดมาให้แล้ว บัตรใบเดียว ส่งฟรีทั่วไทยครับผม เจ้า